สวัสดีค่ะ วันนี้ชิวๆกันริมสระนะคะ คุยกับเพื่อนนิดนึงนะคะ คุยกับเพื่อนนิดนึง มีสาระเล็กน้อยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาค่ะ อยากจะพูดถึงในเรื่องการพัฒนานะคะ เพราะว่า เอ่อบ้านเรานี้ยังยังที่เขาเรียกว่าโลกที่สามอยู่นะคะ ก็อยากจะพูดเพื่อเผื่อวันหนึ่ง ประเทศของเราเนี่ย จะกลายมาเป็นโลกที่สองหรือโลกที่หนึ่งอะไรกับเขาบ้างนะคะ อันนี้ก็ขออนุญาตพูดนะคะ การพัฒนา ถ้าจะให้แบบ รุ่งเรืองแล้วก็ยั่งยืนตลอดไป มันต้องพัฒนา ไม่ใช่เฉพาะ วัตถุอย่างเดียวนะคะ การพัฒนาวัตถุอย่างเดียว แต่จิตใจของเราไม่มีการพัฒนาตามไปด้วย มันก็ เป็นอะไรที่ย้อนแย้งเนาะ มันจะต้องพัฒนาวัตถุควบคู่กับพัฒนาจิตใจทางด้านจิตใจ ยกระดับจิตใจของบุคลากรในชาติของเราเนี่ยให้สูงขึ้น ค่ะคำว่าสูงขึ้น ก็รู้ๆกันอยู่นะคะ คืออะไร คือมีคุณธรรม มีมนุษยธรรม มีศีลธรรม มีจิตสำนึกที่ดี ต่อตัวเองและก็ส่วนรวมหลายสิ่งหลายอย่างที่เรียกว่าการพัฒนาจิตใจ ยกระดับจิตใจตัวเองให้สูงขึ้นนะคะ และ สิ่งหนึ่ง ลืมจะไม่ได้เลยคือการพัฒนาสิ่งแวดล้อมที่อยู่อาศัยของเรา ต้องประกอบไปด้วยความมีระเบียบเรียบร้อยสะอาดถูกหลักอนามัยมีระเบียบคือวางสิ่งวางของอะไรต่างๆนะก็ให้ชิดมีระเบียบนะคะ แล้วก็เอ่อไม่ระเกะระกะไม่สเปะสปะ แยกหมวดหมู่ได้ หมวดหมู่ประเภทไหนจะใช้ยังไง เราก็เก็บเป็นหมวดเป็นหมู่ และมีระเบียบสะอาดสะอาดเนี่ยค่ะ มันจะดีกับเราด้วยในการที่เวลาจะหยิบจับมาใช้สอยมันจะหยิบง่าย สะดวกสบายโล่งอุราเลยนะคะ สามอย่างนี้ค่ะ พัฒนาวัตถุก็ต้องพัฒนาจิตใจ ยกระดับจิตใจของเราให้สูงขึ้นและพัฒนาสิ่งแวดล้อมความเป็นอยู่ในบ้าน ไม่จำเป็นต้องบ้านหรูหราค่ะ บ้านเล็กๆอยู่ในกระท่อมอะไรก็ได้ ขอให้สะอาดและมีระเบียบเรียบร้อย เท่านั้นก็เป็นการพัฒนาที่ยั่งยืนได้แล้วนะคะ ขอให้เจริญเจริญนะคะ ประเทศไทยจงเจริญค่ะ สวัสดีมีความสุขทุกท่านนะคะ